ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThaiDBA นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่ง Database ที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือ Redis นั่นเอง หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามี Database ตัวนี้อยู่นะครับ หรือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาบอกว่าเจ้าตัว Redis เนี่ยจะใช้ทำอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับในที่ Agenda นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Redis ก่อนว่าเป็น Database ประเภทไหนทำอะไรใช่นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะมีวิธีการลงหรือวิธีการ install วิธีการใช้ตามด้วย command ของ Redis ทั้งหลายนะครับ ซึ่ง Agenda จะแบ่งประมาณ สี่ ข้อก่อนนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อน Redis คืออะไร จะว่ากันว่า Redis เป็นระบบเก็บข้อมูลแบบกึ่งโครงสร้างนะครับ หรือเราเรียกว่า In-Memory Data Structure Store นะครับ ซึ่งเก็บข้อมูลบน แรม แล้วก็ทำงานบน แรม นะครับ ซึ่งจุดเด่นของเจ้า Redis เนี่ยอาจจะเป็น Open Source แล้วก็มีความง่าย เพราะว่าอยู่ในจำพวก NoSQL นะครับ ซึ่งมี Key กับ Value นะครับ นั่นก็คือหลักการของ Redis ที่จะเก็บข้อมูล ซึ่งเหมือนกับ MongoDB นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ใน ThaiDBA นะครับ จะมีการสอนเกี่ยวกับ MongoDB พวก NoSQL MongoDB อยู่นะครับ อ่ะ ในเมื่อทุกคนได้รู้แล้วเราก็ถัดไปกันเลยครับ Redis นั้นใช้ทำอะไร Redis เหมาะกับการประมวลผลข้อมูลปริมาณที่เยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะ <coughs> คือข้อมูลใหญ่ๆขนาดไหนเราจะใช้ Redis เนี่ยจะประมวลผลเร็ว เพราะว่า Redis เนี่ยทำงานบน แรม เราใช้ แรม ในการประมวลผลนะครับ แล้วก็เจ้า Redis เนี่ยทำงานได้เร็วมากๆ นิยมใช้เป็น Caching เพื่อประมวลผล เพราะดึงข้อมูลที่ซับซ้อนจาก MySQL เนี่ยต้องใช้เวลาประมวลผลมาก เพราะว่าอาจจะมีการจอยนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง NoSQL อ่ะเราจะมีแค่ Key กับ Value ซึ่งสามารถตอบโจทย์เวลาการดึงข้อมูลแบบเร็วๆได้มากกว่านะครับ แต่ว่า Redis เนี่ยใช่ว่าจะมีข้อดีอย่างเดียวนะครับ แต่ก็มีข้อเสียด้วย เพราะว่า Redis ทำงานบน แรม ในเมื่อเราเกิดการ Restart หรือว่าเครื่องดับข้อมูลที่อยู่บน แรม ก็จะถูกเคลียร์ เขาจึงไม่ใช้ไม่เอา Redis ไปใช้เก็บข้อมูลแบบถาวรนะครับ นิยมใช้ทำเป็น Cache แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ พูดถึง Cache เราก็มาดูดีกว่าว่า Caching คืออะไรนะครับ Caching นั่นก็คือข้อมูลที่ถูกจัดเก็บใน Memory รอง ไม่ได้ถูกจัดเก็บถาวรลง Hard Disk ประมาณนั้นนะครับ อย่างหรือว่าเก็บข้อมูลลง Database ทั่วไปนะครับ แล้วก็ในกรณีที่มีการเข้าถึงข้อมูลนั้นบ่อยๆนะครับ ข้อมูลและข้อมูลไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาโหลดข้อมูลนะครับ เพราะว่าข้อมูลพวกนั้นอาจจะเป็นข้อมูล text file หรือว่าไฟล์ภาพ พี เอ็น จี ที่มีคุณภาพสูง หรือว่าวิดีโอ โฟร์ เค นะครับ จะไม่ค่อยเสียเวลาในการโหลดมากสักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือข้อมูล caching นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดของ Redis นะครับ ถ้าทุกคนเห็นนี่ก็คือคำว่า command นะครับ อันนี้คือ command set นะครับ set test monitoring <coughs> test monitor key เป็น key แล้วก็ test monitor value เป็น value นะครับ นี่ก็คือ key แล้วก็ value หลักการเดียวกับ NoSQL เลยนะครับ key ชื่อ test monitor key จะชี้ไป value ซึ่งเก็บค่า test monitor value นะครับ key ชื่อ test monitor key เก็บค่า test monitor value ไว้ นี่คือหลักการของ Redis นะครับ ซึ่งจะเหมือนกับ NoSQL คล้ายๆกับ Mongo ประมาณนั้นนะครับ ถัดมาข้อดีข้อเสียของ Redis นะครับ ซึ่งข้อดีของ Redis นั่นคือทำงานได้ไวมากๆ แล้วแถมเป็น Open Source นะครับ เป็นมิตรกับ Developer ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าเป็นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างจะใช้ง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันอยู่ นั่นก็คือไม่กักไม่เหมาะกับการเก็บข้อมูลถาวรดังที่กล่าวไปนะครับ เพราะว่า Redis ทำงานบนแรม เราอาจจะโดนเคลียร์ cache ได้เมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์ไฟดับเกิดขึ้น เซิร์ฟเวอร์ down ประมาณนั้นนะครับ เซิร์ฟเวอร์ down ข้อมูลเราอาจจะหายได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเก็บอะไรไว้ก็ตาม แต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ down ปุ๊บ เซิร์ฟเวอร์ดับหายนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือไม่เหมาะกับระบบที่ซับซ้อนนะครับ และนี่ก็คือตัว Redis นะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนน่าจะได้รู้ว่าตัว Redis นี้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ในคลิปหน้าเรามาลงเจ้าตัว Redis แล้วก็ลองลุย command ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวตัว command ของ Redis มีค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆมาลุยด้วยกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับผู้ชมเก่าๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ชมใหม่ๆนะครับ ในคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม